น้ำหนักและความยาวของทารกในครรภ์แต่ละเดือนเป็นเช่นไร เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆตั้งครรภ์ไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงน้ำหนักของทารกในครรภ์และความยาวนะคะ ว่าตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเนี่ยมีความยาวเท่าไหร่ และควรจะมีน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ ซึ่งในช่วงที่เริ่มตั้งครรภ์นะคะ เราจะรู้ว่าเราตั้งครรภ์ก็อายุครรภ์ประมาณสักเกือบ 2 เดือนเข้าไปแล้วนะ ซึ่งถ้ามีทารกในครรภ์ก็จะหนักประมาณ 1 กรัม แล้วก็ความยาวแค่ 1.6 เซนติเมตรเท่านั้นสำหรับเด็กอายุที่อยู่ในครรภ์ 2 เดือนหรือ 8 สัปดาห์ เมื่อทารกในครรภ์อายุ 3 เดือนหรือประมาณ 12 สัปดาห์ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ 14 กรัม แล้วก็ความยาวประมาณ 5.4 เซนติเมตรค่ะ เมื่ออายุครรภ์ประมาณ 4 เดือนหรือ 16 สัปดาห์ น้ำหนักทารกในครรภ์ประมาณแค่ 100 กรัม หรือประมาณแค่ 1 ขีด ความยาวก็ประมาณ 11.6 เซนติเมตร เมื่อทารกในครรภ์อายุครรภ์ประมาณสัก 5 เดือนหรือ 20 สัปดาห์ น้ำหนักทารกในครรภ์อยู่ประมาณ 300 กรัม หรือความยาวประมาณ 16.4 เซนติเมตร เมื่อทารกในครรภ์อายุครรภ์ 6 เดือน หรือประมาณ 24 สัปดาห์ น้ำหนักทารกในครรภ์อยู่ที่ประมาณ 600 กรัม ความยาวประมาณ 30 เซนติเมตรนะคะเมื่อทารกในครรภ์อายุครรภ์ 7 เดือนหรือ 28 สัปดาห์ น้ำหนักทารกในครรภ์เนี่ยประมาณ 1,000 ถึง 1,200 กรัม ความยาวประมาณ 38 เซนติเมตร เมื่อทารกในครรภ์อายุครรภ์ 8 เดือนหรือว่า 32 สัปดาห์ น้ำหนักทารกในครรภ์จะประมาณ 1,700 กรัม ถึงประมาณ 2,000 กรัม อันนี้น้ำหนักโดยประมาณนะคะ แล้วก็ความยาวประมาณ 42.5 เซนติเมตร เมื่อทารกอายุในครรภ์ 9 เดือนหรือ 36 สัปดาห์ น้ำหนักควรจะอยู่ประมาณ 2,600 กรัม ถึงประมาณ 2,800 กรัม ความยาวประมาณ 47.5 เซนติเมตร แล้วก็เมื่อทารกในครรภ์อายุครรภ์ครบกำหนดคลอดประมาณ 40 สัปดาห์หรือ 10 เดือน น้ำหนักประมาณ 3,000 ถึง 3,500 กรัม ความยาวประมาณ 50 ถึง 52 เซนติเมตร นี่คือเป็นน้ำหนักโดยประมาณสำหรับทารกในครรภ์แต่ละเดือน และก็ความยาวโดยประมาณกับทารกในครรภ์แต่ละเดือนนะคะ ซึ่งน้ำหนักของทารกในครรภ์แต่ละเดือนหรือความยาวเนี่ยอาจจะมากหรือน้อยกว่านี้ได้ปริมาณเล็กน้อย อันนี้โดยค่าเฉลี่ยนะที่น้ำหนักควรจะมี แล้วก็ถ้าคลอดครบกำหนดนะคะ คุณหมอทางการแพทย์ก็กำหนดไว้น้ำหนักประมาณ 2,500 กรัมถึง 3,500 กรัมประมาณนี้ ถือว่าน้ำหนักทารกในครรภ์ที่อยู่ในเกณฑ์ปกติ น้ำหนักไม่ได้ต่ำกว่าเกณฑ์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นระหว่างตั้งครรภ์นะคุณแม่ก็พยายามรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ไปฝากครรภ์ตามนัด อาจจะมีการอัลตราซาวด์ดูน้ำหนักทารกในครรภ์เรื่อยๆนะคะ ว่าน้ำหนักน้อยเกินไปหรือว่ามากเกินไปไหม ถ้าอยู่ในค่าเฉลี่ยคุณแม่ก็ไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปสำหรับทารกในครรภ์นั่นเองค่ะ นี่คือคลิปความรู้ดีๆ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจ กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ